อ่ะรอดูก่อนมาแล้ว sell มา โอ้โหนะฮะ เป็นไง 3 2 1 จบเลยนะครับข่าวดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก Script AI Strategy นะฮะสำหรับการเทรด Blitz Option นะครับ ซึ่งเพื่อนของเราในกลุ่มครับ เขาได้ส่งมาให้ผมลอง test ดูนะฮะเขาบอกว่าเขาใช้ AI ในการเขียน Script และค่อนข้างแม่นด้วยนะฮะ เทคนิคการเทรดง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยบอกนะฮะว่าดาวน์โหลดตรงไหนและติดตั้งอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยผมเปิดนะฮะสินทรัพย์ไว้ทั้งหมด 3 สินทรัพย์แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น USD BRL Euro JPB GBP นะฮะแล้วก็ Melania Coin นะครับ ณ ตอนนี้ก็ติดตั้ง Script แล้วนะฮะเป็น AI Strategy นะครับแหมชื่อเรียกยากนิดนึงนะฮะนี่นะ AI Strategy นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะว่าทำอย่างไรครับเพื่อนครับ ก่อนอื่นครับวิธีการนะครับเราก็เซตค่าปกติครับเนี่ย5วิเลยนะฮะถ้าเป็นเมเลเนียเนี่ยเป็นสัญญา 3 วินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันอื่นเนี่ยก็เป็น 5 วิปกติเลยนะครับผมจะใช้ตารางการเดินเงินครับเอา 6 ไม้พอนะครับแล้วก็ทุนอยู่ที่ประมาณ 19,000นะครับกำไรไม้ละ200นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะสูตรของเขาก็บอกงี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกสัญญาณ sell นะครับให้เราทาย put ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสติเล็กน้อยนะฮะในการเทรดของการใช้ Script นี้นะฮะหรือว่าถ้าเป็น buy อย่างนี้ครับเป็นครับให้เรากด call เลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสัญญาณมันเกิดขึ้นมานะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ ตั้งค่าก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะจะเทรดขำๆประมาณสัก 5 win แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าดาวน์โหลดตรงไหนในช่องนิรนามเทรดเดอร์นะครับ รอสัญญาณมาก่อนอ่ะ buy มาอย่างเงี้ยครับถ้ามาปุ๊บเนี่ยกดเทรดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ1 win เรียบร้อยนะฮะโคตรเร็วนะครับรอไปก่อนฮะ รอสัญญาณมาอีกนะฮะ1 win แล้วนะครับเดี๋ยวเล่นประมาณสัก5 win นะฮะเหลืออีก4 win นะครับครับ เดี๋ยวเล่นสัก2 win แล้วก็เปลี่ยนสินทรัพย์แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าสัญญาณมาsell มาครับกดทันไหมเนี่ย แหมกดไม่ทันเดี๋ยวลองดูฮะยังไหวไหมไหวไหมยังได้อยู่เลิศเวอร์นะครับ2 win แล้วนะ ไอ้สัก win หนึ่งแล้วกันนะฮะติดใจ Melania Coin ครับครับเพราะว่า3วิเองนะครับ มันค่อนข้างจะทำกำไรได้เร็วฮะโดยการใช้ Script นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งนะฮะ รอดูก่อนนะครับ ลุ้นครับมายังมายังนะฮะถ้ามาเตรียมกดเลยนะครับครับดูซิว่าสัญญาณมันมาอะไรครับมาปุ๊บกดเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องมีสติเล็กน้อยครับแต่ว่าค่อนข้างแม่นนะฮะ Script นี้ฮะ AI Strategy นะครับมาแล้วฮะ พูดเยอะเกินฮะพูดเยอะเกินครับเป็นไงเรียบร้อย3 win รัวๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้ USD BRL บ้างละกันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าใช้ได้แค่สินทรัพย์เดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะฮะ ก็เตรียมตารางการเดินเงินประมาณสัก6ไม้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อย่าลองดูนะฮะ ได้ไหมครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ มาไหมมาไหม รอสัญญาณก่อนนะครับพี่ครับ เก่งไม่กลัวกลัวช้าครับมาครับมาครับ2 1ได้ไหมโอ้โหนิดเดียวเองนะครับ แม่นะฮะไม่เป็นไรครับไปไม้2ครับพี่ครับโอ้โห495นะครับนึกว่าจะชวนซะแล้วนะฮะ รอไปก่อนฮะรอไปก่อนฮะไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ slow but sure ครับรออีกทีครับ แม่นะฮะวิเดียวเองนะฮะผมว่า Millionaire Coin เนี่ยน่าจะเจ๋งนะฮะ รอก่อนครับพี่ครับไม่เป็นไรครับ รอไปก่อนนะฮะรอสัญญาณไปก่อนฮะ มาไหม มาเลยขึ้นไป ขึ้นไป2 1เรียบร้อยนะครับ4 win นะครับเปลี่ยนเป็น EURGBP บ้างแล้วกันนะครับ สุดท้ายละนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรอนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ใจเย็นๆนะฮะดูเทคนิคไปก่อนนะครับ นะแนะนำว่ามีประมาณสัก6ไม้นะเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะสุดท้ายละนะครับ รอสัญญาณครับ มาไหมมาไหม คือ Script มันเสียอย่างเดียวคือเราต้องรอนิดนึงนะฮะแล้วก็มีสติกับมันนิดน้อยครับ2 1ขึ้นไปไม่ขึ้นครับแม่นิดเดียวนะฮะ495ครับรอไปก่อนนะฮะ รอไปก่อนฮะ ขึ้นเมื่อไหร่จัดเลยนะครับ อ่ะรอดูก่อนมาแล้ว sell มาโอ้โหนะฮะเป็นไง3 2 1จบเลยนะครับอ่ะชิลมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าดาวน์โหลด Script ตรงไหนและติดตั้งอย่างไร Script AI Strategy อยู่ไหนนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งอย่างไรนะฮะอยู่ตรงนี้ครับถ้าเพื่อนอยู่ในช่อง YouTube นะครับก็อยู่ในลิงก์แรกครับนี่นะฮะคำอธิบายใต้คลิปครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นช่อง TikTok นะครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ครับตรงนี้นะฮะเป็น Linktree ของผมนะฮะเมื่อคลิกไปปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้า Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์ครับเพื่อนท่านใดสนใจอยากเปิดพอร์ตเทรด Blitz Option ของ Exnova คลิกตรงนี้ครับอยู่ใต้สายงานวัยรุ่น5วิฮะสมัครฟรีนะครับหรือถ้าเกิดอยากเข้ากลุ่มปิดครับตรงนี้ครับเป็นกลุ่มปิด Facebook นะครับของช่องนิรนามเทรดเดอร์เองนะฮะเป็นวัยรุ่น5วินะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ Script ครับอยู่ลิงก์นี้ครับคลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova นะครับเมื่อคลิกไปปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้าเพจที่รวบรวมข้อมูลต่างๆของช่องนิรนามเทรดเดอร์นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะฮะปุ๊บนะฮะ อ่ะมันก็จะเข้าหน้าแบบนี้ครับครับนี่นะครับแล้วเพื่อนๆครับก็ลากลงมาครับอยู่ที่คำว่า Script ต่างๆครับตรงนี้นะฮะแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับลิงก์ดาวน์โหลด Script สูตร AI Strategy Blitz Option นะครับกดตรงนี้นะฮะมันก็จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดแล้วครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะ หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับจะได้ไฟล์แบบนี้นะฮะ AI Strategy นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับก็จะเป็นหน้า Script แบบนี้นะครับไม่ต้องคิดเยอะครับให้เพื่อนครับกด Ctrl A ครับเพื่อเลือกทั้งหมดครับหลังจากนั้นกด Ctrl C ครับเพื่อเป็นการ Copy นะครับหลังจากนั้นครับเราก็ไปที่หน้า Broke Exnova ครับแล้วก็ไปใส่ตรงนี้ครับตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ เพิ่มด้วยตัวเองนะฮะ กดตรงนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าให้เราคลิกทีนึงก่อน แล้วก็กด Ctrl A อีกทีนึง แล้วก็กด Ctrl V ครับ เพื่อดาวน์โหลด Script นะฮะที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้ครับ กดบันทึกครับ อย่างนี้นะครับ มาแล้วฮะ นี่นะครับ AI Strategy นะครับ หลังจากนั้นกดใช้ Script ครับ ไปที่ตัวชี้วัด คลิก Script ครับ แล้วก็เลือก AI Strategy อย่างนี้ครับ ไม่ต้องติดตั้งอะไรให้เรียบให้ยุ่งยากครับ กดเลือกใช้ไปเลยครับ แค่นี้เองครับ ก็มาแล้วนะฮะสำหรับ Script AI Strategy นะฮะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะฮะทำกำไรเยอะจากโบรก Exnova นะครับ